รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้ชิมแล้วเขาเรียกว่ากินแล้วนะ มันไม่ถึงที่ ถ้าของเราอวบนี่ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะ อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนาซิกราบู Berjumpa di dalam rancangan นาซิกราบู เจอกันเช่นเคยทางหน้าจอช่อง 11 NBT South แห่งนี้เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆวันนี้เรามากัน2 generation
Mari buat gapo?
generation เก่ากับ generation ใหม่เก่าเก่าเอ้ยนี่เก่าเลยนะนี่เก่า
Baru. <laughs> Oh.
baru dengan buruk ไม่ใช่
Eh,
baru ก็คือใหม่อันนี้ก็คือเก่าเก่าก็คือกำลังเข้าสู่วัย <laughs> สับสนเหลือเกินพูดวันนี้คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมมายังบ้านมะเนดาแลสับสนกับมะนังดาลัมที่อยู่อำเภอสายบุรีใช่ไหมอันนี้เราอยู่ที่ตำบลปล่องหอยอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี
ปัตตานี
เราเส้นทางก็น่าเข้ามาข้างในแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ ที่ที่เราอยู่ณตอนนี้อยู่ตรงข้ามชคตไม่เขาเรียกชคตนะ
ชตป่องหอย
นี่อะไรตกลงอะไร
Hari ni
Hari ini
พามาทำแล้วก็พามากิน
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจนะวัน นี้พา
Kita mari buat tek.
มาว่าเตะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาข้าวต้มมัดมัดใจไม่ใช่เขาเรียกว่าข้าวต้มมัดหรือตูปะปีแซจากวัยเก๋าสู่วัยเยาว์ โอ้ชื่อก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยว
Ya ada nama Sogi mi. ชื่ออะไรนะคะ
มีชื่ออะไรก็ปออะไร
Tupak bisel tu tupak apa?
ตุปะปี แซอ๋อตุปะปีแซตุปะก็คือ ข้าวต้ม
Tupak goto sak ni nge, tupak apa?
อะไรนะตุปะดากะ
Ha. <laughs>
มัดดากะรู้สึกว่าเราจะเละเทะเลยนะ
โอเค
<laughs> เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับ
อ๋อ
จากรุ่นเก่าสู่วัยเยาว์จริงๆแล้วเจ้าของก็คือเดี๋ยวบอกแบรนด์มาเจ้าของก่อนเขา
ชื่อแบรนด์ว่าน้องเมย์ข้าวต้มมัดน้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์ นี่ก็คืออายุอยู่ที่ประมาณ70
70ต้น
แสดงว่าเรียกน้องได้น้องแม่
อ่าอ่า
แต่ว่าวันนี้เสียดายที่น้องเมย์ไม่อยู่เพราะว่าน้องเมย์ไปหาหมอ
อืม
เพราะหมอนัดไม่เป็นไรเรามีทายาทของเขาเรามีตัวแทนของเขาเดี๋ยวเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง
เรามีตัวแทนของเขาโอเค
แม้ว่าเดี๋ยวเราพักกันครู่นึงขออนุญาตชิมก่อนได้ไหมว่าจะอร่อยอย่างไร
ลองเลย มีสองแบบ
เพราะว่าเห็นในเพจไง
ใช่
ช่างภาพสองคนบอกว่าเมื่อไหร่จะตักไปสักทีหนึ่ง
อยากลองแล้วอยากลองแล้ว
เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งนะ kita berehat buat seketika sebentar lagi kita pergi buat dengan orang yang buat คนที่ทำข้าวต้มมัดตูปะปีแซหรือตูปะดากะ
ไปเลยค่ะ
Banyak makan dah. Tak 5 tahun dah. 5, kena tahu tu dah. 5 tahun.
อ้าวมาถึงช่วงหัดทำ belajar buat เฟีย
Ha, belajar
แบบ ni.
มี
buat nak tak lu buka nak tu.
บอกว่าจริงๆแล้ว
Ambil ni lah.
อย่า ต่อให้มีเป็นคนรุ่นเก่ายังไงมีก็ไม่เคยทำได้สวะ
Ha, tu tu.
เพราะว่าปกติแล้วยายกับย่าจะทำให้กินตลอดจนเราอายุมากขึ้นแล้วก็ยังทำไม่เป็นสักทีหนึ่งคือความสะดวกนะตอนนี้ก็คือ
Nah.
ไปซื้อดีกว่า แบบนั้นเนี่ยตกลงวันนี้เรามาคุยกับสอง
Ha.
Ada gapo tek?
สาวของเรานะดูโอเคกับเรา
Ha.
Buat
jadi orang ju
buku.
ทำ buku
Ha, buku.
หมายถึงว่าคนที่ห่อและก็เป็นคนที่มัด ใจไม่ใช่
Kena mek. Ambil dah. ถุงมือมาแล้ว
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ไกลนี่ก็จะ
Mai
เยอะเยอะเยอะแท้ละเมื่อวานหน่อยนี่
ni.
Kalau misalnya kata kita nak order kita nak hantar lagi ni
Pagi.
Ha ni. Nak modal ya atas 2 hari 3 hari boleh lagi deh.
Lebih kurang ประมาณ 3 วัน Nanti buku ha jual ha gapo เดี๋ยวเราค่อยไปถามกับตัวแทนอันนี้เรามาคุยในเรื่องของการห่อดีกว่าเผื่อว่ารายอหรือว่าใน
Buat jual. Ha.
ช่วงเทศกาลไหนๆแบบนี้แม่อาจจะรับจ็อบไงลูก
Ambil hal ni tak apa tak belanja. Ya.
Kita รับจ็อบ
Rap hiu.
รับ
Tu no. Eh, baik no.
หิ้วดีกว่าง่ายดีนะขั้นตอนมูล
Ada gapo tek han?
ขั้นตอน
Atau mula-mula ni
Ya kena ada gapo tek? Tak.
napek ni baik pulok tak lepek itu pecek tak tu.
Ni ambil ni.
ทำ ก่อนแล้ว
Ha tu dah ha.
Dah ha.
ตกลงลูกสอนแม่ไหม
Okey. Nek nak pekon tu.
Ha nak
Ha, ada gapo tek kak?
ha ni pakai dulu.
Ni pulut.
Pakai yang ni hand pulok, wajah ni pisau.
Pulau arang sudah siap dah.
Ha,
Ya.
สำเร็จเรียบร้อย
pulok agak siap sudah dah. Ah tu koyak pisau, kak pisau, tak pisau.
นะ siap แล้ว
Tu mari pecek lecek lecek tak ni.
นี่ขนาด เราใส่อันนี้แล้วเราก็ต้องยังต้องสวมถุงอีกแน่
Lepas tu
Jepuk wena ni.
Ha, jepuk ya.
ha jepuk gitu.
Jepuk ini ni.
Ya.
Ha jepuk
แล้ว
Taruh no.
tak.
Nengkam tu.
Makan tak hafal nekam hale. Ha ni
ไม่ถึงที่
Sikit je lah.
ha ni ha nyak ni.
ถ้าของเราอวบนี่ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะเอาตกลง
Buat apa tak apa.
Lepas tu sudah tu
Dah tu tak.
Tak
Ha.
ket lah.
Tekak tekek
Ha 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 teket teket.
ni. แล้วก็ตะแกแบบนี้ใช่ ไหม
Ha ya ya. Lepas tu ambil pisau tak.
Panas-panas lagi.
ไม่วิเศษต่อ
Ya.
นี่เดี๋ยวขั้นตอนการทำวิเศษ ต่อ
Ha, tu pisau tak.
Ya. Ha, ba buku.
Cabut.
Lepas tu
Pa ya lima pisau tu ke.
อ๋อ
Ha, ambil pisau.
อันนี้เดี๋ยวละอันนี้ต่อsini dah.
Ha ha ya
Ha.
ต่อ
ya.
อ๋ออันนี้เนี่ย
อ๋อ
Ha tak apa dah.
Siap lah timbul lah.
Ha.
Lepas tu saya tak tengah.
Tak bisa tengah.
Betul?
Tu lipat tudung gitu.
<laughs> นี่ไม่ได้ยากเลยลูกเอ้ย
Ha tu. Ha jadi topok gini lah.
มันไม่ได้ Lepas tu baru sudah puk tu lenggok.
Ambil daun ha.
อ๋อต้องเงย ambil อยู่ด้านใน Lepas tu ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
Pok.
ปั๊บพอเสร็จปุ๊บปุ๊บห่อ ทางไหน
Pok baik tu dah. Ha tu.
kena tak ni.
Yang mulai medang tok tak atas ni lah
Tak ada tak.
นี่รู้สึกว่าแม่แก่อย่างไร้คุณค่ามากเลยนะลูกพอsudahปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอsudah
ha tu.
tu
Lipat ah, itu kata.
Kata ini ni, kata ini ni, kata ini ni.
Ini deh. Ya. Ya.
Lepas tu sudah pup
Akak mek tok ni.
Ni.
Mek tok tu.
มีการ
Oh, okey.
Ha dah.
เฮ้ย
Baik nak, baik nak.
อาเซี ย
Ketok gitu lalu dah.
คือสงสาร
Ketok dengan ni lalu dah.
คนสอนจ้ะ
Ni.
ฮะ
Ha tu.
Ha, buat baik
Ha.
ni. Oh, betul.
Lepas tu
Tu gulung gulung jadi gini dah.
Ha, kawak.
เรารู้สึกสงสารคนสอนนะ
Ha ni. Ni gulung gini dah tak nak tok dah atas ni lah.
ปั๊บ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 
Ha ni kat gini dah. Ha tu.
ปั๊บปั๊บ
Gulung dah.
ไว้นี่ดอก
Ha.
ไว้นี่ไว้นี่ gulung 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 ปรึบปรึบ
Ha gulung lipat.
Lepas tu lipat sini.
Lipat baik no ni, lipat ni.
Ni lipat gini.
Baik no.
Ni.
Ha ha.
Lipat แบบ นี้อ๋อแล้ว
Gulung gitu.
ก็ lipat ทาง
Ha tu.
นี้
Lek tu pun ha sesuatu juga.
แบบนี้
Tak boleh.
Ha Tak apa tak boleh.
Tak apa, tak boleh kita tak apa.
เราทำ kita buat so di เพียว
Ni ni ni.
แม่ว่าเราทำอันเดียวดีกว่าลูก
มีของมีสวยอยู่นะ
เดี๋ยวมันจะทำให้เขาเรียกว่ามาตรฐานของเขานี่จะสูญเสียเพราะเราkitaไปเกะสิกิคุยพลาง
Kita ต้องแยกไหมนี่
ไม่เป็นไรหรอก
Tak apa, tak apa, tak apa.
อันนี้เรียวหน่อยเดี๋ยวเรามาคุยสักนิดนึงเรื่องว่าเวลาตอนนี้มาดูดีดาเลอาชีพนี้นี่ลามัวเนาะดอก
Tak apa. Puang tahu kan? Ni tahu 7 tahun boleh dah. Acik ni duk ni.
Oh lama dah. Asal mula buat kerja gapo?
Lama dah.
Acik lak kita buat kerja gapo ya?
Acik lak motong. Dok motong sama kata.
Acik lak motong.
Awak dok hujan semua ke hok ni pun ya fikir tak nak buat apa dia hujan dah tak boleh motong baik ni.
Ya.
Pas yang mari sama nombe dok kecek sorak dengan nombe kata. Ya tak buat tu pak pisau lau boleh dak. Tak boleh he. Pas ya mula-mula tu gak buat sikit cupok je lah.
Asal mula tu.
Ha asal mula buat cupok aja.
Buat halus ni.
Ha buat lu baik ni buat cupok.
Ha. Dah tu?
Lepas tu dok jual sini pun tak laku, tak biasa dok jual. Bah kata dok mai beli ya. Apa tu jual jajo, kok cemera, kok nong dok jual.
Yalah.
Ha tu habis.
Oh.
Tak esok buat pula jadi dok buat hari-hari buat cupok, naik dua cupok. Ha jadi kita dok pergi habis dok jual habis-habis ke, naik sampai dua cupok.
Oh.
Lepas tu buat sampai tiga cupok. Apa segate ha dok nama sikit-sikit sikit kali lepas tu
Duk nama. Oh.
hawa jadi maju sikit ke jadi tak ada. Pas masuk ajak go lah masuk. Ha ajak masuk sampai 3 4 orang. Tidak ya buat tiga orang.
Oh. Asal mula buat apa orang kak ya.
Kak yo ni dak lagi, kak yo ni.
Ketika tu dak lagi, masa tu biar.
Ha. Kak ni nombe pas natu yo tu. Ha kak mah.
Tiga orang. Tiga tu nong me buat lagi.
Ha tiga orang tu.
Nong me kak ya lepas tu natu tiga orang. Bol lepas hari tu?
Ha.
Ajak yo nak.
Ajak yo pas tak ada siapa tahu lah dia mau tak ada siapa tahu lah kak yo pula ni masuk buat tak ada buat ni.
Ajak ya tu ajak kak ya pula lah dah. Ha. Ha ha.
Demo tak ada lah tak buat tang boleh buat.
Ha ha.
Mulo yo nok kito tahu upoh, ha, tak apo kato, kito rajin mari kito malah dok, tak leh upoh yo tu pakai masuk wak lalu kosi bek ni lah, ha, kosi bek ni lah.
Jadi หุ้นส่วน jadi หุ้น
Ha, หุ้นส่วน bek ni lah. หุ้นส่วน pun kito beli bare gi ambik dulu bek ni, bute dulu ke.
เซ็น gi เซ็น
Ha, gi เซ็น dulu. Lepah tu baru kito buleh ni ke, kito celia modal gi bayar, bayar, bayar habih.
Lepah tu mari bagi.
Mari bagi hok labo tu lah.
Baik, buleh berapo maso tu tu?
Ha, maso tu buleh berapo?
Berapo sore?
Sehari-sehari deh, sehari-sehari buleh ni 100 kok kalu
gitu. Lebih kurengnyo 100 kok. Pah maso nok mari wak?
Pagi.
Mari tu, mari pagi.
Ha, mari pagi sepengan ni. Ha, kalu kemarau motor dulu, kalu motor pukul 11 ni mari. Pah sepengan lau yo tak ado motor ke, yo tulung itu bele-bele
lah. Kembe berah lo.
Ha, yo kembe berah tu dulu bele-bele. Ha, kita mari tu kita masok po ke, ha, wak nyo sate po siap sudah, mai arau po bukuh dok. Ado sapa male ko mulo tu kok. 11, 12 male baru sudah.
Oh Allah. Piye mano paling laku suk hok kito tok ade?
Piye mano? Rayo. Rayo poso tu. Ha, rayo poso biar wak.
Baru ni. Apo
Kayo cuan lah, koh mulo tak ado order lagi, kito tak ado turut otak lagi.
Kito เล่าเรื่องราวสมัยก่อน
Ha, สมัยก่อน hok dulu tu, สมัยก่อน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วกว่า kita nak ประสบความสำเร็จ กว่าที่จะเป็นน้องเมย์เป็นที่ยอมรับ Sehingga katonyo ramai kenal tu จุดเริ่มต้น mulo-mulo คือการทำข้าวต้มมัดของเราก็คือเป็นการรวม มันไม่ใช่ว่ารวมกลุ่ม เป็นการหุ้นกันของคนนั่นแหละ เป็นญาติพี่น้องกัน จากที่กะบอกว่า จากที่คนนี้บอกว่าไม่มีอาชีพ กรีดยาง วิถีชีวิตของคน dah tak ada ใช่ไหมเฟียลูก ทำหน้าที่แทนแม่หน่อยลูก ตอนนี้คือจะบอกว่า ในวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ก็คือกรีดยาง ทีนี้พอกรีดยางเนี่ยฝนมันก็ตก ตกบ่อยมาก ก็เลยทำให้ไม่มีรายได้
Hasil tak cukup.
Hasil tak cukup. ทีนี้ทาง
Fikir tak nak wak gapo.
น้องเมย์ คนนี้ใช่ไหม เราอยากต่อ บอกน้องเมย์ว่า
Nak wak gapo
เราจะทำอะไรดี เราจะทำอะไรดีเพื่อที่จะได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือในครอบครัว น้องเมย์ก็เลยบอกว่าทำวะ เรียกทำตุปะฮะ เนี่ย ทำตุปะปีแซนี่แหละ เพราะว่าน้องเมย์เขาจะ
Nong Mei jak di mudo lagi dah, yo dok
น้องเมย์จะช่ำชองในเรื่องของการทำตุปะปีแซหรือตุปะดากะหรือข้าวต้มมัดนี่จะบอกว่าแชมป์เลย ถ้าพาไปแข่งนี่รับรอง
Tapi ko tu wak sore.
Yo wak sore, ทำคนเดียว
Tak ado maju.
Tak ado maju, ado jumai, ha, jumai dulu yo duk mai sau-sau yo.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะ ทีนี้ก็เลยเริ่มต้นแรก ๆ ก็ทำ 1 จุเปาะ 1 จุเปาะ berapo eh? 1 ลิตรไหม ลิตรหนึ่ง ไอตัวกระปุก ไอข้าวเหนียวเนี่ย 1 ลิตร 1 ลิตร ไม่ใช่น้ำมันนะ 1 ลิตร ลิตรเท่าไหร่อ่ะ ไม่ใช่ จุดเริ่มต้น แล้วขายที่มันขายไม่ได้ ก็ต้องเร่ขาย
ใช่
จาก 1 ลิตร เพิ่มเป็น 2 ลิตร พอนานๆเข้าพอเขาชิมแล้วโอ้อร่อย
อร่อย
ก็เลยทำให้เพิ่มปริมาณทำเพิ่มมากขึ้น จนณวันนี้
Wapo lah ni ha.
Ni tiga santana dah ni tiga gate.
Tiga gate.
Tiga
Sekali wak.
กะละมังนี่ก็แล้วกัน
Tiga kalamang ha, kadang-kadang wak tiga kalamang kau cuan tu kalau cuan raya tu ke cuan tu. Kawasan banyak order banyak ke tiga gundi.
ถ้าช่วงฮะ
Tiga guni.
Tiga gundi.
Tiga gundi
Guni besar tu.
Lima gundi pun ada.
เป็นกระสอบ
Lima guni dah raya
อ่ะ
Ha, kat sok nu kat sok 50
baru ni.
ถ้าช่วงรายอก็เป็นกระสอบ
kilo nak.
Dah
apa กี่โล5 กิโล
Guni tu lah, guni 50
50 kilo.
ไม่
kilo ha, guni
ของ
Ha ha ha.
besar tu.
เป็นกระสอบ
Apa sisi?
20 กิโล
40 kilo.
แสดงว่า4-5 กระสอบทำตูปะนี้ไม่ทันออเดอร์
Order.
ไม่ทันแล้ว แฟนเธอไม่ต้องกินข้าวนะ ตอนนี้ฉันจะทำณช่วงนั้นคือเราจะห่างเหินกับแฟน
ไม่นอน
เพราะว่าฉันจะต้องมัดใจอันนี้ก่อน
Macam
มัด
Apa ya tek mari duk buat sini? Tak ada.
tak ada ni.
ทำกันแค่นี้
Dek.
Ni ha.
โอ้
Tiga empat orang ni.
ดี ลอนี่วาซาเบะเนอะแต่
Tiga ni.
Ya cem dah buat.
ได้เชฟดอกจากวันนั้นปาตูกิตาเมวันนี้จากที่กิตาดยาจัวเขาเรียกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร
Oh, cari.
พอมาวันหนึ่งเนี่ย satu hari นี้น้องเมย์เป็นที่รู้จัก
Ni.
แม้ว่าเราจะไม่ได้มาเจอกับน้องเมย์ก็ตามนะน้องเมย์เป็นที่รู้จักการตอบรับตามมาถามมาปุ๊บแล้วนี่ยุโซเชียล Facebook
Facebook.
TikTok.
กับ TikTok เนี่ยเขาเรียกว่าต่อให้เป็นขนมในยุคของคนเก่ารุ่นเก่า แต่มันสามารถที่จะมาเข้ากับยุคในยุคของความ
สมัยใหม่
สมัยใหม่
ที่ใช้เทคโนโลยี
ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะเรานี่เบนอแต่ละนี่ละนี่ฮัสเลเนี่ยอนอแต่ละนี่ฮัสเลละนี่
Yalah. Rasa baik
Hasil hasil lo ni hingga pada dulu sikit lah. Ha nya boleh. Boleh hala boleh makan lebih. Lebih mana atau boleh pada kita pagi bayar go bagai go apa ni lebih boleh makan lah ni.
แค่kata เดลกอซี
Ha dak kosi
คือณตอนนี้ก็ ยังอยู่ในการเขาเรียกว่า
dak kosi situ.
เป็นหุ้นส่วนไม่มีใครเป็นลูกจ้าง
Ha.
ไม่มีใครเป็นนายจ้าง
ไม่มี tak ada. Ha.
โอ้น่ารักมากเลยตัว เดียว
Tadi duduk sekali belakang lagi dah.
ยอ
Ha.
ตัวเดียวเดี๋ยวเราไปคุยกับตัวแทนของน้องเมย์ดีกว่าเนาะจริงๆแล้วอยากจะเจอกับน้องเมย์น้องเมย์สูงสูงออกมาว่าพอได้70 หรอ
70 lah.
70วันนี้น้องเมย์ไปหาหมอได้pergi
70.
แล้วก็ ada
Kalau ya duk kelek duk di sana.
ก็ตอนนี้เห็นว่าอุบิเหตุนิดนึงอุบิเหตุ
Dia balik ni.
sikit dah accident ก็คือขับน้องเมย์ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาหมอเองคุณผู้ชม
น้องเมย์ดูแข็งแรง
Ha,
น้อง
lagi
balik
เมย์ยังแข็ง
nak ya tu.
kere.
แรงน้องเมย์น่ารักมากเอาเป็นว่าขอบคุณน้องเมย์ผ่านทางหน้าจอนี้ก็แล้วกันเพราะจริงๆแล้วอยากจะเจอน้องเมย์แต่ไม่เป็นไรadaตัวแทน ada wakil hokน้องเมย์ hok น้องไม่เกเจนบัว
Hak yo hak nak mai walking mai dah.
แล้วนี่hok dok wak lah ni sepatah so 2 3 2 3 4 orang 2 3 4 orang hok dok wak lah
3 4 orang.
2 3 4 orang nah ปัญหาอุปสรรค ada tak sikit sebanyak kita nak buat ni dalam masalah kita nak buat kerja ni ada ปัญหาอุปสรรคtak? Alhamdulillah dah ปัญหาอุปสรรคtu tak ada di dalam.
Panha ni so. Panha tak ada duit.
Ha, tu dia. Tu dia. Lepas tu soal laginya
Panha tak ada duit ni so, panhanya so.
ดาว
Kalau faham ngah หัวใจแบบนี้ ngah hatiแบบนี้ sekali ya faham sama-sama faham
หัวใจเดียวกันล่ะ
Susah tak ada cari pagi makan pagi
ใช่ ยามลำบากก็ลำบากด้วยกัน ยามสุขเราก็สุขด้วยกัน ยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน แต่ตูปะนี่เวลาสุขก็ต้องสุขพร้อมกัน ไม่ได้จะเอาไปขาย
Ketuk.
<laughs> Ada ketuk. Okey.
Ada mari tu dia hok demo wak lamo yo terduduk weh. Kalu hok baik.
Hok payah tu, hok bahasa
kena, hok bangun, hok bahasa hok kelung, hok mebang bek ni, hok demo dok wak tepung, wak apo bek ni, yo tu hok tu kata jadi bek selerok eh. Tak lekak lamo demo tu. Ni si tupak ni kena lekak lamo ni.
อยู่นาน 5-6 7 ปี
Kito tak ado bek kelung mebang bek ni dak, kosi, kito kosi.
เรากำไรได้เท่าไหร่เราก็มาแบ่ง Misalnya tu hari ni labo kito 600. 600 puak kito bagilah 105 sore kerana kan wak lagi dah. Kalu duk bagi di atas labo. Kalu tak atas labo gitu, yo
kena bare kito duk sengkok mo, kito ambik bare dulu eh. Ha, gitu.
Yo gi kok kareng kok nu pulok tu suku kiro pulok. Hok suku kiro, tapi hok ni kito wak hok ibarat kato kijo ni kijo hok kito. Kito jadi toke, puak kito dio jadi toke.
Yo dewasa nok wak sikit lah.
Ha. Yalah dah. Ha. Tak leh wak hari dah น้องเฟีย hok Mi ni apo tak ado jale dah tu tak ado kat buku gitu. Ajar yo so lagi tu. สอนลูกสาวแม่หน่อย จริงๆ แม่ก็ทำไม่เป็นหรอกลูก
Kali gini.
ไม่เอาแล้ว ไม่ทำแล้ว กลัวเละเลยนี่สับอันนี้ก็สวยงามแล้วพอแล้ว ลองทำดู เอ๊ะ tapi เห็นเขาทำง่ายเนาะ Mudah.
Oh, nampak mudah tapi bawa sungguh payah juga dah.
Juga.
Payah juga.
มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ความ เขาเรียกว่าชำนาญ
ประณีต
ความประณีต เดี๋ยวเราก็คุย เดี๋ยวเราไปคุยกับตัวแทนของน้องเมย์ Nah, kito gi kecek dengan ตัวแทน hok น้องเมย์ adik, iaitu hok ni เป็นคนเขาว่าจากวัยเก๋าไปสู่วัยเยาว์ วัยเยาว์จริงๆ ก็คือวัยรุ่นนี่แหละ วัยของคนรุ่นใหม่ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับตัวแทนของน้องเมย์ ตอนนี้ขอสละถุงอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวยิ่งเราทำมันจะยิ่งเละลูก ทำนะ ทำอันนั้นทำให้สวยๆ นะ อย่าให้เสียชื่อลูกแม่นะ เดี๋ยวขายไม่ออกอีก ลำบากอีก เออ
Sama masuk.
คุณผู้ชมคะ adik penonton yang hormati, sebentar saat ni kita pergi buat dengan orang yang tanya kaki tangan. นั่นก็คือคนที่ทำ orang buku, คนที่ห่อข้าวต้ม เอ้ยห่อข้าวต้มมัด
Tupak pisang.
หรือตุปะพิเศษหรือตุปะดากะตุปะกอดนี่แหละคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้จริงๆ จะมาคุยกับน้องเมย์เจ้าของเขาเรียกว่าต้นตำรับโอเคอาสาต้นตำรับของข้าวต้มมัดที่เขาบอกว่าเจ้าอร่อย แต่ว่าน้องเมย์เราไปหาหมอเพราะหมอนัด
Lepas tu ni ตัวแทน yo.
เรามาคุยกับตัวแทน adik การิมะการิเมงไม่ใช่การิมะการีดองนะคุณผู้ชม
น้องมะน้องมะ
น้องมะของเราข้าวต้มมัดของเรามีกี่ชนิดที่เราทำ
สองชนิด
สองชนิดเดียว
แบบไหน
มีถั่วเหลืองกับกล้วยค่ะ
อย่างวันนี้ออเดอร์นี่กี่ลูกเอ้ยไม่เรียกกี่ลูก
ต่อวันนะออเดอร์ก็ประมาณ100ของประจำ
นี่เจ้าประจำ 500 หลักๆคือ
ประจำ
500 เป็นอย่างต่ำ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเสริมมาก็แล้วแต่ประปราย
ก็แล้วแต่
ตัวเดียว อย่างที่เราทำอยู่มันเหมือนกับเป็นวิสาหกิจอะไรอย่างเงี้ยแหละสุป
กลุ่ม
เป็นกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มย่อยๆ
เป็นกลุ่ม
กลุ่มเล็ก ๆ ซึ่งมีคนทำก็คือทั้งหมดเอาไงว่าเอาปะ
ห้าคน
แกจะเป็นสมาชิกของเรานี่แหละ มีอยู่ประมาณ 5 คน ไม่ได้มีใครเป็นประธานกลุ่ม ไม่มีใครเป็นทุกคนเป็นสมาชิกกันหมดเพราะว่า
เป็นเจ้าของร่วมกัน
เป็นเจ้าของร่วมกัน
Pakai Pakai jadi kue lah.
Yalah dah. Karimah ni jadi anak ke jadi natu?
Jadi natu น้อง
Jadi natu น้องเมย์เป็นลูกสะใภ้ที่น่ารักของน้องเมย์ และก็เป็นคนที่สานต่อจริงๆมาช่วยเล่าให้รายการนาซิกราบูฟังหน่อยว่าความเป็นมาของข้าวต้มมัดน้องเมย์นี่มันเป็นยังไง
Mula-mula tu nah, mula-mula tu
จะเริ่มต้นยอ
มาอยู่ที่นี่นั้นไปมาเลอ๋ออยู่มาเลlepas tu yo แบบซื้อของไงซื้อของไปเยอะหลายคนเนี่ยไปนั้น lepas tu yo เหมือนว่ามีกะละมังใช่ไหมเราซื้อเป็นโหลโหลนั่นแล้วก็คนอื่นนั่นมีแต่ชื่อดาชื่ออะไรชื่อนู่นแล้วก็ของโยนี่แบบคนไทยพุทธโยไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่กับแม่นี่ก็ชื่อน้องเมย์นะตั้งชื่อชื่อน้องเมย์ดีกว่าโยบอก
จริงๆชื่อก็บอกจริงๆจะชื่ออะไร
ที่จริงอ๋อชื่อจริงนั่นชื่อนาริยะนาซี
นาเรียนาเซ
Tapi yo tak nama gelar
Oh, gelar.
Untuk wak
เป็นการสร้างแบรนด์ง่ายๆสร้างแบรนด์
สร้างแบรนด์ Wi demo kena.
ให้เป็นที่รู้จักก็เลยชินก็เลยเรียกว่าน้องเมย์
เด็กๆก็เรียกน้องเมย์
น้องเมย์น่ารัก
เลยก็เลยตั้งเป็นชื่อน้องเมย์
น้องเมย์
Sebab demo duk panggil น้องเมย์น้องเมย์lekak. Yo ก็เลยตั้งเอาชื่อน้องเมย์นั่นเลยมาตั้งเป็นแบรนด์ข้าวต้ม
Ya จริงๆ แล้วข้าวต้มมัดนี่ยอมitu น้องเมย์นี่duk wak dah ke bek no?
Yo dulu tu yo duk wak doh.
อาชีพของ yo.
Wak sore yo lah.
Dio wak, ha, yo duk wak jua tok di kedai jugo.
Kedai น้ำชา ke apo?
Ha, kedai น้ำชา. Lepah tu dio wak duk kongsi ngan ore rumoh tu lah. Dio wak tu buleh yo tu, pahalo yo nok gi Mekoh tu. Yo tu bagi-bagi buleh berapo puluh ribu sore tu.
แสดงว่าการทำข้าวต้มมัดนี่นะคุณผู้ชม ดูแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สามารถที่จะเอานำเงินที่ว่าทำการค้าขายไอ้ข้าวต้มมัดที่ตัวเองทำเนี่ย นำเงินไปประกอบพิธี พิธีอุมเราะห์หรือว่าพิธีฮัจญ์ พิธีฮัจญ์ เอา อัลฮัมดุลิลลาห์ rezeki halal ni kato nah. เชิญชวนสำหรับใครที่ผ่านเส้นทางนี้ royak sikit jale.
เส้นทาง ni duk di, kalu kito jale nok gi Naro, berhentilah di itu Mak Ne Dale.
Mak Ne Dale.
Kapo. Duk depe หน้า ชกต.
หน้า ชกต. เลย จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเพิงเล็กๆ แล้วก็จะมีสินค้า มีบรรดาสาวๆ ของเรา โสดใช่ไหม โสดใช่ไหม โสด โสด แต่เขาไม่เปิดใจให้ใครหรอกจ้ะ เขาอาจจะมัดใจเฉพาะข้าวต้มมัดพอ ส่วนใจฉันไม่ต้องใครมามัดหรอกจ้ะ ก็จะเป็นเส้นทางที่ มะเนดาแล อย่าไปสับสนกับมะนังดาลำนะ จริงๆ ตัวเองสับสนแล้ว มะนังดาลำนี่เดี๋ยวอะไร สายบุรีใช่ไหม
สายบุรี
สับสน อันนี้คือมะเนดาแล อยู่ในตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี ก็อยู่ทางซ้ายมือ ถ้าเรามาจากทางนู้นก็อยู่ทางขวามือ
Betul. Order online lah.
ออเดอร์ออนไลน์ ทันได้ไหม ทันไหม
เบอร์โทร
เบอร์ ni kalu sapo nok ติดต่อ buleh lah.
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรให้
ส่งlah
ส่ง เพราะว่าไม่ว่า
แต่ว่าต้องล่วงหน้าป่ะ
ล่วงหน้าเหมือนว่า 2 วันละ 2 วัน
ออเดอร์ส่งไปที่ไหนได้เลย
ถ้าเหมือนว่าจะส่งยะลาก็ เราก็ส่งรถสองแถวได้
อ๋อ มันจะมีคิวรถ คิวรถสายบุรีเหรอ คิวรถสายบุรีใช่ไหม จะมีคิวรถสายบุรี ขึ้นเบอร์โทรให้หน่อย เดี๋ยวบอกเบอร์โทร
นะ เบอร์โทร 081
081
094
094
7944 ค่ะ
77 อะไรนะ
7944
7944 เดี๋ยวเราขึ้นให้นะ
Hok
อีกเบอร์หนึ่ง
อีกเบอร์หนึ่งก็ของอาเบนะ 098
098
686 9419
เดี๋ยวเราขึ้นที่นั่น Hok Beloh ซึ่งเบลบอกว่าเรานัดว่าเราจะมาวันนี้ใช่ไหม เบล วันนี้เรานัดจะมาวันอังคาร เบลใช่ นัดมาวันอังคาร ใช่แล้วเบล วันนี้วันอังคาร อ๋อ โอเคไหม